สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเล่าให้ฟังเรื่องราวอาถรรพ์ในป่าลึกกันบ้างนะคะ เรื่องสางสมิงร้ายแห่งป่าสังขละบุรีค่ะ เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวที่ปู่ของผมเล่าให้ผมฟังอีกทีหนึ่งครับ ปู่ของผมเป็นคนสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ปู่ผมแกเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนตอนที่แกหนุ่มๆ มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ สมัยนั้นทางการยังไม่ได้เข้มงวด และสัตว์ในป่าก็มีมากมาย เดินเลือกยิงกันได้เลยครับ ปู่ผมชื่อพรานจันทร์ครับ แกเป็นพรานล่ากระทิง โดยส่วนมาก แกจะไปกับเพื่อนพรานคู่ใจของแก ชื่อพรานเมาะครับ เพราะเวลาที่ล่ากระทิงต้องช่วยกันยิงซ้ำ กระทิงเป็นสัตว์ตระกูลควายป่า แต่มีขนาดลำตัวที่ใหญ่มากครับ หากมันรู้ถึงอันตราย มันจะวิ่งมาไล่ล่า ไล่ขวิด แล้วกระทืบซ้ำ มีพรานที่เสียท่า โดนพวกมันขวิดจนไส้ทะลักตายหลายรายแล้ว ปู่แกเล่าต่อมาว่า ในระหว่างแกล่ากระทิงนั้น แกเห็นกระทิงโทน ยืนกินหญ้ากลางทุ่งอยู่ตัวเดียว แกกับเพื่อนพราน ก็เลยตัดสินใจว่าจะจัดการยิงกระทิงตัวนี้กัน เมื่อแกกับเพื่อนเดินอ้อมเพื่ออยู่ใต้ลม ไม่ให้มันได้กลิ่นของคนจนได้ระยะ เพื่อนแกก็ยิงไปยังกระทิงตัวนั้นทันที แต่ด้วยลำตัวที่มีขนาดใหญ่ของกระทิงโทนตัวนั้น ลูกกระสุนลูกโดด จากปืนลูกซองก็ไม่สามารถหยุดมันได้ ปู่ของผมก็เลยยิงซ้ำ แต่ก็ไปโดนตรงสะโพกของมัน เพราะมันเอี้ยวตัวกลับ เลยทำให้ยิงพลาดเป้า มันร้องอย่างเจ็บปวด แล้วรีบวิ่งหนีไปยังป่าทึบเบื้องหน้าทันที ปู่กับเพื่อนพรานก็เลยตัดสินใจกันว่าจะตามกระทิงลำบากตัวนั้นกัน ข้าว่าเราสองคนตามรอยมันไปเหอะ โดนยิงไปน่าจะไปตายในป่าไม่ลึกมากนัก จะทิ้งไว้ก็เสียดาย พรานเมาะพูด ไป งั้นเราตามรอยเลือดมันไป ข้าสังเกตเห็นรอยเลือดมันเป็นฟอง เอ็งน่าจะยิงไปโดนปอดของมัน มันน่าจะวิ่งไปไม่ไกลนัก จากนั้นแกกับเพื่อนก็เข้าป่าทึบเบื้องหน้า ที่เจ้ากระทิงตัวนั้นหนีไปทันที เมื่อเดินตามรอยมาได้สักพัก ปู่กับเพื่อนก็เห็นรอยเท้าเสือขนาดใหญ่มาก เดินตามรอยกระทิงเจ็บตัวนั้นไปก่อนหน้าแกกับเพื่อน ปู่กับเพื่อนถือปืนลูกซองในมือด้วยท่าเตรียมพร้อม เพราะกลัวโดนเสือตลบหลัง ดูท่าพวกเราโดนไอ้เสือนั้น แบ่งเนื้อไปกินแน่ว่ะไอ้จัน พรานเมาะบ่นออกมา ช่างมัน ดีกว่ามันมายุ่งกับพวกเรา ปู่ผมตอบ เดินกันมาถึงเย็น ปู่กับเพื่อนจึงรีบทำห้างบนต้นไม้สูงอย่างรวดเร็ว ด้วยความชำนาญป่า จากนั้นก็รีบกินข้าวเหนียวกับอาหารแห้งที่เตรียมมาพักค้างแรมให้เสร็จ เมื่อใกล้ค่ำ ปู่ผมจุดธูปพร้อมเครื่องเซ่นเจ้าป่าเจ้าเขา ส่วนพรานเมาะ ก็บริกรรมคาถาพ่นหมากไปยังห้างที่จะพักกันในคืนนี้ ผมลืมบอกไปว่า ปู่ของผมเป็นพรานมานาน เรียนรู้ศาสตร์ป้องกันภูตผีมาจากพรานรุ่นเก่า ส่วนพรานเมาะก็เหมือนกัน แต่ร่ำเรียนคนละครูกันครับ หลังจากที่ปู่กับเพื่อนขึ้นไปบนห้างพักเรียบร้อย ก็ได้นั่งพักกันตามถนัด คืนนี้พระจันทร์เต็มดวง แต่ด้วยป่ารกทึบ แสงจันทร์ก็รอดมาส่องมาเพียงเล็กน้อย ปู่กำลังจะจุดตะเกียงน้ำมันที่เตรียมมาด้วย แต่พรานเมาะแกแย้งขึ้นมาว่า เอ็งไม่ต้องจุดก่อนหรอก เอาไว้ใช้ช่วงจำเป็นจะดีกว่า หลังจากนั้น ปู่กับเพื่อนก็นั่งสูบใบจาก พูดคุยกันตามปกติจนถึงเที่ยงคืน ป่าทั้งป่ากลับเงียบสนิท เสียงข้างบางชะนีหรือเสียงหมาในที่ส่ง เสียงกันยามค่ำคืนกลับเงียบสงบไปหมด ปู่กับพรานเมาะต่างรู้กันทันทีว่า เดี๋ยวต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างอย่างแน่นอน เพราะทั้งสองคน ได้มีวิชาไสยเวทติดตัว และได้ท่องป่าลึกลับ กันเป็นประจำครับ ได้การแล้ววะไอ้เมาะ คืนนี้เตรียมรับมือ ปู่ผมพูดกระซิบออกไป เอ็งเตรียมตัวให้ดี ข้าว่าน่าจะเสือใหญ่ ไอตัวที่มีรอยเท้าเมื่อช่วงเย็นนั่นแหละ พรานเมาะพูดเบาๆ หลังจากนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ปรากฏพระภิกษุรูปหนึ่ง พรรษายังไม่มากนัก เดินดุ่มๆออกมาจากป่าละเมาะข้างทาง มือข้างหนึ่งถือกลด อีกข้างถือตะเกียงนำทางดวงเล็กๆ พระรูปนั้นเดินมาเงียบๆ แทบจะไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเลย เมื่อพระรูปนั้นเดินมาอยู่ใต้ห้าง ปางพัก ก็เงยหน้าขึ้นมามองปู่ และพรานเมาะที่อยู่บนห้างก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า โยมโยม อาตมาเดินธุดงค์แล้วหลงทางในป่านี้ ตอนนี้อาตมาหิวเหลือเกิน มีอะไรให้อาตมาได้ฉันบ้าง ปู่กับพรานเมาะรู้อยู่ก่อนแล้วว่า สิ่งที่อยู่ใต้ห้างขณะนี้ไม่ใช่คน น่าจะเป็นสมิงจำแลงมา ข้ากับเพื่อนไม่มีของกินหรอก ให้กลับไปเสียเถิด ปู่ผมพูดขึ้นมา พระรูปนั้นก็ยังคงพูดประโยคเดิมอีกซ้ำๆ โดยไม่ถอยไปไหน สายตาก็จับจ้องที่ปู่และพรานเมาะอยู่ตลอดเวลา ถ้าแกยังไม่ไปโดยดี เห็นทีข้าต้องจัดการยิงแกเสียแล้ว พรานเมาะพูดขึ้น พร้อมเปลี่ยนกระสุนในรังเพลิงเป็นกระสุนลงอาคม แต่พระรูปนั้นก็ไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวจากคำพูดขู่ของพรานเมาะเลย ยังคงจ้องขึ้นมาและพูดประโยคเดิมซ้ำๆ พรานเมาะไม่รอช้า ยิงกระสุนลงอาคมจากปืนลูกซองของแกออกไป ทันทีที่กระสุนกระทบไปยังร่างพระรูปนั้น ได้ยินเสียงร้อง โอ้ย ด้วยความเจ็บปวด แล้วร่างนั้นก็กลายเป็นเสือตัวใหญ่ ร่างมันสีเหลืองสลับสีดำ จาง ไม่เข้มเหมือนเสือโคร่งทั่วไป เสือผีคำรามออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยว แล้วรีบกระโจนหายไปในป่า ข้างพุ่มไม้ใหญ่ในทันที อีกไม่นานนัก ความเงียบมาเยือนอีกครั้ง พรานเมาะพูดทำลายความเงียบขึ้นมาว่า ข้าว่าไอ้เสือผีตัวนั้นไม่ยอมปล่อยพวกเราไปแน่วะ ขนาดกระสุนอาคมของข้ายังหยุดมันไม่ได้ ปู่ก็เลยจุดตะเกียง เพื่อเตรียมรับมือกับเสือผีตัวนั้นอีกครั้ง ผ่านไปสักครู่ก็ได้ยินเสียงของคนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ดังมาจากทางที่เสือผีวิ่งไปเมื่อสักครู่นั่นเอง สักพัก ร่างของชายคนหนึ่ง รีบวิ่งมาทางห้างพัก พวกเราด้วยความตื่นตระหนก ร่างที่ปู่ผมเห็นนั้นเป็นชายแก่ หน้าตาและการแต่งตัวเหมือนชาวกะเหรี่ยงทั่วไป แต่มือของชายแก่นั้นได้กุมหัวไหล่ที่โชกไปด้วยเลือด ไอ้หนุ่มสองคน ข้าโดนเสือตัวใหญ่ทำร้ายมา ข้าเห็นแสงไฟตะเกียงเลยวิ่งตามไฟมา รีบลงมาพาข้าขึ้นไปหน่อย ข้ากลัวว่าเสือตัวนั้นจะกลับมาทำร้ายข้าอีก เสียงชายแก่ขึ้นพูดอย่างร้อนรน ปู่กับพรานเมาะมองตาก็รู้กัน เพราะบาดแผลที่หัวไหล่ของชายแก่นั้น เป็นข้างเดียวกันที่พรานเมาะยิงโดนเสือผีตัวนั้นนั่นเอง ได้สิลุง แต่พวกเราขอดูแผลลุงหน่อยได้ไหม เพราะเมื่อกี้พวกข้าได้ยิงเสือตัวนั้นไป พรานเมาะพูดขึ้น ชายแก่คนนั้นยืนนิ่งเงียบไปในทันที เพราะรู้ว่าปู่กับพรานเมาะไม่หลงกลมัน สายตาที่มันจ้องปู่กับเพื่อนอยู่ ก็เปลี่ยนไปเป็นสายตาของเสือร้ายในทันที โดยไม่รอช้า พรานเมาะได้หยิบควายธนูที่อยู่ในย่ามของแก เป่าบริกรรมคาถาแล้วโยนไปด้านล่างทันที เพียงเสี้ยววินาที ชายแก่ก็กลายร่างเป็นเสือผีอีกครั้ง ได้เข้าสู้กับควายธนูของพรานเมาะ ที่กลายร่างเป็นควายตัวใหญ่ เขาแหลมงง ทั้งควายธนูและเสือผีได้ต่อสู้อย่างดุเดือด ปู่ผมไม่รอช้า รีบหยิบเอากระสุนอาคมของแกที่ปลุกเสกมาก่อน รีบบรรจุไว้ในปืน ก่อนจะเตรียมเล็งกระบอกปืนไปยังหัวของเสือผีตัวนั้น สัตว์ทั้งสองต่อสู้กันไปสักพัก ไม่นานควายธนูก็พ่ายแพ้ให้กับเสือผีตัวนั้น กลายเป็นเศษดินเหนียวแตกหักไป แต่สภาพของเสือผีตอนนี้ ทั้งเต็มไปด้วยบาดแผลฉกรรจ์ทั้งตัวของมันโทรมไปด้วยเลือด เสือผีตัวนี้ร้ายกาจจริงว่ะ พรานเมาะพูดขึ้นมา ปู่ผมไม่รอช้า ยิงไปยังหัวของเสือผีตัวนั้นทันที ปรากฏเสียงปืนดังลั่นป่า เสือผีตัวนั้นไม่ทันระวังตัว ถึงกับล้มทรุดลงไปทันที เมื่อปู่กับพรานเมาะเห็นว่าเสือผีกำลังจะสิ้นใจตาย ร่างเสือผีนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนร่างกลับเป็นชายแก่ ตามร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล จากการขวิดของควายธนู มีแผลโดนยิงที่หัวไหล่จากพรานเมาะที่ยิงไปนัดแรก ร่างนั้นเปลี่ยนเป็นคนไม่ถึงครึ่ง ช่วงล่างยังเป็นร่างของเสือ ก่อนขาดใจตายไปเสียก่อน ปู่กับเพื่อนจึงได้สรุปว่า ชายแก่กะเหรี่ยงคนนี้ แกน่าจะเรียนวิชาเสือสมิง แล้วเกิดติดใจเนื้อคน ก็เลยตามล่ากินคนมากกว่าเนื้อสัตว์ป่า จนกลายเป็นสางอยู่แบบนี้ เช้ารุ่งขึ้น ปู่กับพรานเมาะได้ลงจากห้างดูสภาพศพกึ่งคนกึ่งสัตว์ แกทั้งสองก็เลยช่วยกันขุดหลุมฝังศพให้สางสมิงร้ายตัวนั้นเสีย เพราะยังไงชายแก่กะเหรี่ยงก็เคยเป็นคนมาก่อน หลังจากนั้น ปู่กับพรานเมาะก็เดินทางกลับบ้านโดยทันที เพราะว่าฤกษ์ไม่ดีเสียแล้วครับ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสางสมิงร้ายแห่งป่าสังขระบุรีค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้รับฟังในครั้งต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ